แพทย์ผิวหนังกับแพทย์ที่ดูเรื่องความงามเนาะคือมันเรื่องของบอร์ดนะอย่างนี้ก่อนเอาประวัติก่อนแล้วกันนะถามว่าอันเดียวกันไหมไม่ใช่ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบแยกกันขาดขนาดนั้น มันยังมีเรื่องบางเรื่องที่มัน intersect คือบางส่วนเนี่ยเอาไปใช้ในกันและกันได้ ทีนี้ถ้าเป็นแพทย์ผิวหนังก่อนนะฮะ dermatologist เนาะก็เรียนรู้เรื่องเล็บ เรื่องเส้นผม เรื่องผิวหนัง เรื่อง disease disease คือโรคต่างๆนะโรคที่เกี่ยวกับพวกผิวหนังต่างๆโรคที่เกี่ยวกับผมร่วง เกี่ยวกับเล็บผิดปกติอะไรพวกนี้รวมถึงพวกโรคมะเร็งผิวหนังนะอันนี้คือสิ่งที่เขาเรียนมาบอร์ด 3 ปีเนาะทีนี้การเรียนรู้เรื่องนี้เนี่ยถามว่ามันมีบอร์ดไหมมีการตั้งเป็นสมาคมไหมมีฮะ American Board ของ Dermatologist เนี่ยมีตั้งแต่ปี 1932 นะตั้งแต่จะ100 ปีที่แล้วแล้วเขาแยกกันมาเป็นสาขาเนี่ยเขาจะตั้งเป็นกลุ่มวิชาชีพขึ้นมา จะตั้งเป็นแพทย์เฉพาะทางเป็นบอร์ดเนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นเฉพาะทางหนึ่งนะเป็นสาขาหนึ่งส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือ Aesthetic หรือ Cosmetic Medicine อันนี้ยังไม่มีบอร์ดนะคุณจะไปเรียนเฉพาะทางเรื่องความงามโดยเฉพาะเนี่ยยังไม่มีฮะมันเป็นศาสตร์หนึ่งที่ยังไม่ได้รับรองเป็นบอร์ดฮะอันนี้ก็ต่างกันนะแล้วก็เรื่องที่เรียนเนี่ยอย่างที่บอกฮะมัน intersect กัน คือคนที่เรียนเรื่องความงามเนี่ยต้องไปรู้บางส่วนของเรื่องผิวหนังเนี่ยเป็น basic เกี่ยวกับผิวหนังเนาะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เรียนเรื่องของ disease ไม่ได้เรียนเรื่องของพวกมะเร็งการรักษาโรคนั่นนู่นนี่ แต่ว่าเรื่องความงามอะเรื่อง aesthetic อะเขาจะเรียนวิธีทำยังไงให้คนคนนั้นน่ะสวยที่สุดนั่นแหละเอาง่ายๆนะใช้คำว่าสวยที่สุดแล้วกันเออไม่ว่าจะเป็นผิวดีสุดโครงหน้าทำไงให้มันออกมาเป็นแบบที่คนที่อยากสวยต้องการประมาณนี้นะฮะก็มันก็จะแบ่งเป็น 2 สายก็คือสายของ disease นะคือ dermatologist กับสายของความงามที่ทำไปเพื่อเปิดคลินิกความงามเลยนะฮะถามว่าคนที่เปิดคลินิกความงามจำเป็นต้องเป็น dermatologist ไหมไม่จำเป็นมันยังไม่มีบอร์ดฮะอย่างที่บอก คือเอาจริงๆ ให้ dermatologist มาเปิดคลินิกความงามเขาก็ต้องเรียนเพิ่มเหมือนกัน เรียนเพิ่มการใช้เครื่องมือบางอย่างที่ให้คนไข้ไม่สิ ให้ลูกค้าสวยที่สุด มันคนละเรื่องกันระหว่างรักษาโรคกับทำให้สวย เห็นภาพไหม เห็นมีดาราบอกก็ไม่ใช่หมอเฉพาะทางไม่ใช่เหรอ ถูกไม่ใช่หมอเฉพาะทาง เพราะว่าอะไร เพราะว่าหมอเรื่องความงามอ่ะมันยังไม่มีบอร์ด มันยังไม่ได้มีเรื่องการเรียนแบบเฉพาะทาง เหมือนเรื่องของ wellness เหมือนเรื่องของ anti aging แบบเนี้ย ถามว่ามันมีบอร์ดหรือยัง มันยังไม่มีฮะ ยังไม่มีการเรียนต่อเป็นบอร์ดขนาดนั้น แต่ถามว่ามีองค์กรที่เกี่ยวข้องไหม มี แต่มันไม่ได้จดเป็นบอร์ด แล้วก็บอร์ดเนี่ยมาจากที่ไหน ก็อเมริกา ประมาณนี้